บินเกเรอยู่นี่
มันคือจอยคือแหลกว่าเป็นเอกแกค่ะ
สาลีกาท้องไปหาเลี้ยดูโพด ตัวที่สองโหว่ายัง
อีหยังค่ะ
นี่แหละเขาเป็นอีงาง
อีงาน อีงานที่ไม่ได้ขีดกลางจ้ะค่ะแบบนี้
ช่วงนี้อีงางร้อยกินเขาแรงดูขี้กากเลยขึ้นไหล ตัวที่สามหูว่ายัง
อีหยังค่ะ
นี่ละนั่งกวัก
หน้ากวักหน้ากวักคือลิงกวักกลับมาขนาดคือลิงแท้
แม่ง
เอา
เอา
ผู้ดาดูติ
ไอ้บ่เลี้ยว
เอาผู้ใดดาดูสัน
ห่วยบ่ได้เว้าเด้อบ่หัน
เอา
เนี่ย ตัวสุดท้ายหูว่ายัง
อีหยังค่ะ
นี่ละเขาเอิ้นกุมารทอง
กุมารทองมันก็ยกมือกับซุปเปอร์แมนนะคะ
เต็มเบิ่งหนังญี่ปุ่นดู
ว่าเห็นดูวายก็แต่ว่ากู
เอาวายวาย
สาธุเด้อเกิดชาติหน้าสันไหนก็เป็นแม่ยิ่งนะคะถ้าจะเป็นกระเทยขอเป็นกระเทยสวยนะคะเด้อ
ซาดิงเป็นยังไง
กระเทยสวยไปกระปานกลางค่ะ
เนี่ย เรื่องแนวมูเนี่ย บ่เสืออย่าลบลู่เพิ่นว่า สิเฮ็ดหยังสิทำหยังต้องฮู้จักกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับรองเจริญ อันเฮ็ดถือเฮ็ดต้อง
นั่นเลยบอกค่ะ
ปานนั้นแหละเนาะ อันเฮ็ดบ่ถือนี่ห้วย เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น
ปานนั้นเลยบอกค่ะคุณครู
ปานนั้นแหละเนาะ
เป็นแต่ศักดิ์สิทธิ์แท้
ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่า เอา แม่นี่สาลิกามาเฮ็ดหน้าคือคนงงชีวิตเลย มึงเฮ็ดหน้าจังสิมึงก็สิคิดว่ามึงงามแฮงเนาะ โอ้คุณ เบิ่งนั่งกลัวกินบักม่วงเสืออยู่ เอา เบิ่งบักกุมารทองอย่างนี้ไปสแตกหัวสิงไข่เป็นลำพุ่น เอา เนี่ย คนเราไปหน้ามาหลังไปเมืองนอกเมืองหน้าคือกันนี่
เฮ็ดได้คือกันหรือบ่ค่ะ
ว่าไปเมืองนอกเมืองหน้า
ไปเรารวยเล่นบ่ค่ะ
โอ้ยกันมากราบมาไหว้รวยสุด แต่ว่ากันบ่กราบกันบ่ไหว้บัดนี้
จังไหนค่ะ
ขี่เครื่องบินอยู่ดีตกเครื่องบินตาย
ปานนั้นเลยบ่ค่ะเดี๋ยวนี้
ปานนั้นเหรอเนาะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดมันถูกมันต้อง แม่มึง จังได๋บัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันเล่นสงกรานต์ก่อนหมู่เลยบัดนี้ โอ้ไฟช็อตตายซะเนาะ โดยเฉพาะบ้านโนนยางเฮาเนี่ย
เป็นหยังค่ะ
เฮ็ดถือเฮ็ดต้องอยู่ในวัดในวาคือกันเด้ มากราบมาไหว้เพิ่นโลดที่ไปสอบเป็นตำรวจผู้หมวดทหารคือกัน
ได้คือกันบ่ค่ะคุณครู
ไปกันมาไหว้เพิ่นนี่เนาะหนังสือมาอ่านบ่เทื่อก็ได้
โอ้พานฉลุยเป็นบ่
ฉลุย แต่ว่ากันบ่ไหว้บัดนี้ อ่านหนังสือแปลไตกับสอบบ่พัน
ป้าปนันเล่นบอกค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยปานนั้นเนาะ เอา แม่มึงนี่อีหยังสิไถหน้าก้อนหมูบัดนี้ นี่กล้วยสองตัวพอ โอ้ยกล้วยตัวมึงตาบหญ้าอยู่น้ำบัดนี้ เอา มันสาธิกาลิ้นท้องมันอยู่คุกบ่ยังบัดเนี่ย ถ้าเราคนบ่เสือ
รู้กับว่าเสียแล้วค่ะ
ถ้าเราคนเอาผมตัว
พิสูจน์ได้ไหมคะคุณครู
เอาพิสูจน์ได้ด้วย
พิสูจน์ได้ไหมคะเฮ็ดได้ไหนค่ะ
เอาพิสูจน์บ่ยากจะโอ้ของแท้ของปลอม
เฮ็ดว่ายากไหมคะ
เฮ้ยบ่ยากบ่ยาก แม่ มึงกุมารทองเห็นยังคือมาอาปากซอบอได้ปาก
เดี๋ยวได้ค่ะคุณครู ปากเนี่ยด้วยค่ะเด้อ
พิสูจน์
พิสูจน์ได้ไหมคะ
พิสูจน์บ่ยาก
เฮ็ดได้ไหนค่ะ
เพิ่มกูจะพิสูจน์ในเบื้องนก ของแท้ของปลอมเบิ่งกันยังไงนี่ ยังเขียนของแท้นี่เห็นบ่นี่ย่อยใส่บ่มีติ่งนี่ เด้อบ่เสียคู่
อุ้ยว่าตีแกหินไหมค่ะมาที่นี่
เฮ้ยบ่มีติ่งแล้วเนี่ยการเนี่ย
ว่าตีไหมค่ะ
บ่ติ่งนี่เบิ่งเด้อ เด้อ
ว่าตีนี่เนี่ยคุณครูภาษาเสียหายแต่มาที่นี่
บ่ติ่งนี่ เบิ่งกุมารทองหมดเนี่ย เอามาเบี้ยปากรัดระวัง กุมารทองของแท้คือกัน
ว่าตีอีกแล้วค่ะ
อีกบ่มัน
ว่าตีไหมค่ะ
เบิ่งร่องไม่ก็ได้
ว่าตีจะหินไหม ลูกคนคิดลูกอะไรมาที่นี่ป้า
สำคัญตัวนี้
เป็นยังค่ะ
คนตัวกันหลาย
อีหลีค่ะลูกก็คนตัวกับไรอีงานนี่แหละค่ะ
ของปลอมหลายในชั่วโมงนี่
ค่ะ
ของแท้อยู่น้ำเฮาเนี่ยของแท้เบิ่งผู้ที่ทดสอบ
ว่าตีไหมมาที่นี่
ติงบ่มัน
ว่าตีค่ะ
เบิ่งลองให้เบิ่งไหม
แต่ว่าลูกกับยังว่าเสียให้เก่าไหมค่ะ
เอาบ่เชื่อ
บอค่ะ
เอาไปยังที่บ่เชื่อ
หนูว่าเสียหรอค่ะ
เอานี้กันบ่เชื่อ เราคนบ่เชื่อ เอา
อีงานก็แอวหวานนะคะคุณครู
เอาว่าหันก็บ่อยู่ส่งนี่
เอา
อยู่ส่ง
แต่ศักดิ์สิทธิ์แต่มาที่นี่
จะซักซิดวะ โอ้ ของแท้สิวะ เอาคน
คนตัวหันคนตัวหัน
เศร้า
เอา
ว่าดอกเจ็บเจ็บ
ยายอ้วนยายโอตัวหัน
เอา
ป้าอีกก็สิมาเลยจังไหน
อดเอายายอดเอาอดเอาอดเอา
ขันปั๊บเจ็บก็บ่หดกันเบ้อ
การแสดงการแสดง
การแสดงว่าเป็นหัวแตกโคบๆอยู่พุ่นอ่ะ
วัดกระซัง
เพิ่นมาคือยังอยู่พุ่นอ่ะ
เอาพี่น้องว่าเขาเล่นดีบ่กันเขาเล่นคือซัวๆเนี่ยเขายังบาดได้มั้งกันเนี่ย
ยาโต ยาโต พวกพยักเจ้าเฮ็ดทำไมเนี่ย เศร้ามาหนี
ลงไปยัง
หนีหนีเศร้าหนีไปก็บอกไง
ลูกไปยังบัน
เอาเงินเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้า
มาพี่มาพี่อย่าไปหายางมั่วแล้วอยากไอพี่อยากไอน้องเพิ่น โอ้ย
มาหนีมาหนี เอาโอ๊ยโอ๊ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามายากกับน้องเฮาเฮ้ย เอาเอาเอา เอาสุรกีเขา
ถือไปไหน เอาไว้
อย่าเอาเว้ย
เอาละ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาไอ้
เต้า เต้าแม่
เอาสิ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 
ไหน
เอาสิ กันสูว่าเฮาเล่นแห้งเกินไปสิไปอยู่วงไม่มีวงให้อยู่อยู่ค่อยคาตัวขึ้นละ 3,000 ไปบ่
ค่าตัวคนละ3,000
ไปบ่
ไปไป
เดี๋ยวสิบอกวงให้ พุ่มพวงกับล้อตอกกันไหม อยากอยู่วงไหนไปบ่
ป้าแม่ป้า
ไปบ่
เต้าแม่ เต้า หยุดหัวหวนหรอกหัวหวนกูตีแล้ว
เอา
แค่นี้แหละ
อย่าเลยบอกเลยมึงอย่าเลย
ป้า ขอค่าตัวอีกสักวันนะ
เอาสิเอาสิ
เอาแค่3,000นั่นแหละ
เอาสิ
ขอสอง
ให้สอง
2,000
2 บาท
โอ๊ย คืน
มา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 อยู่น้ำกันนี่แหละโอ้ยอย่าหนีไปทางอื่นเถอะมามา มามาเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันนี่ที่โหว่าเรียนดีแล้วสู้นั่นน่ะอีไข่ขาตัวนี้เราพี่
กูเลยสิตายยี่
โอ้ยจะสิตาย ซัวซัวในลูกให้หลานก็เนี่ยจะได้กระดอบนอก ฝากกันไว้ครับว่าหมด มึงไปยัง
ไม่ไง กูทำท่า
ย หาเลยระวังเป็นนี่หลี ตกอกตกใจเหมือน
ฝนตกเลย